สวัสดีครับนักเรียน ก็เจอกันเป็นคลิปที่2นะครับ เรื่องเกี่ยวกับขลุ่ยเพียงออ หลังจากที่คลิปแรกครูได้แนะนำ นะครับ ความรู้พื้นฐานแล้วก็องค์ประกอบเบื้องต้นส่วนประกอบ หลักๆของขลุ่ยเพียงออ รวมทั้งการวางนิ้ว นะครับ ในตัวโน้ตต่างๆ ในเสียงต่างๆไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ วันนี้เราก็จะลองมาฝึก ลองมาเป่าขลุ่ยกันดูนะครับ หลังจากที่เราเคยเรียนมาแล้วตอนอยู่ป.5 แต่ว่าก็หยุดไปนานนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงนะครับ ในบทเพลงที่เราเคยเล่นไปแล้วนั่นคือเพลงชวานะครับ พร้อมแล้วเราก็มาฝึกไปด้วยกันเลยนะครับ ครับ เรามาเริ่มจากการจับขลุ่ยก่อนนะครับ เราจะใช้2มือนะครับ อย่างที่เราเคยดูในคลิปไปแล้ว เคยเรียนไปแล้ว มือบนนะครับ ใช้3นิ้วข้างบนนะครับ โป้ชี้กลางข้างล่างปิดรูนิ้วค้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างล่างปิดรูนิ้วค้ำข้างบน3นิ้ว ข้างล่างปิดรูนิ้วค้ำนะครับ จับแบบนี้ นี่คือมือบนนะครับ ส่วนมือล่างก็3นิ้วนะครับ ปิดรูที่เหลือ แล้วก็นิ้วโป้ง ประคองไว้ด้านล่างนะครับ นิ้วก้อยก็ปล่อยอิสระตามธรรมชาติก่อนนะครับ ตอนนี้ นะครับ เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ หลังจากที่จับ วางนิ้วถูกเรียบร้อยถูกต้องแล้ว เราก็จะมา จดปากกันนะครับ นี่จดปากก็ เอียงขลุ่ยประมาณ 45 องศานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เม้มเล็กๆนะครับ เม้ม บริเวณที่ปากเป่าบริเวณดาบขลุ่ยนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ นี่คือท่าที่ถูกต้องในการเป่าขลุ่ยนะครับ โอเค คราวนี้ โน้ตตัวแรกเสียงแรกของเพลงชวาก็คือโน้ตเสียงลานะครับ โน้ตเสียงลา ให้เรา มือล่างไม่ได้ใช้เลยนะครับ มือล่าง3นิ้วเนี่ยไม่ได้ใช้เลย เราก็เปิดไว้อย่างนี้ครับ ใช้นิ้วก้อยประคองนะครับ 3นิ้วชี้กลางนางเปิดแล้วก็นิ้วก้อยประคองไว้นะครับ ไม่ให้ขลุ่ยมันหล่นนะครับ ส่วนมือบน เราเปิดนิ้ว นางนะครับ ปิดนิ้วชี้กับนิ้วกลางไว้ แล้วก็นิ้วค้ำข้างล่างนะครับ นิ้วค้ำข้างล่างนี่เปิดตลอดนะครับ เราเปิดเราโทษทีเราปิดตลอดนะครับ ปิด ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ปิดไว้ก่อน อันนี้คือโน้ตเสียงลานะครับ เสียงแรกในเพลงนี้คือเสียงลา จับแบบนี้นะครับ มือการวางนิ้วนะครับ พยายามวางมือให้ราบๆ อย่าหย่งมือขึ้นมานะครับ อย่างอมือนะครับ เพื่อว่าถ้าเราวางนิ้วราบๆนะครับ มันจะมีพื้นที่ในการปิดรูเนี่ยมากกว่าการใช้ปลายนิ้วนะครับ เราใช้นิ้วพื้นที่บริเวณข้อสุดท้ายนี่ให้เต็มเลย ไม่ยกมืออย่างนี้ครับ ไม่ยกมือขึ้น ไม่จิกไม่จิก วางราบๆเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป่านะครับ ด้วยลมเบาๆ เป่าให้ได้เสียงนี้นะครับ เวลาเป่านะครับ ลักษณะการเป่า เราจะต้องใช้ลิ้นมาช่วยนะครับ ในการตัดลมเพื่อให้ตัวโน้ตเนี่ยมันมีความชัดเจนนะครับ ก็ให้เหมือนกับว่าเราพูดคำว่า ทูเล็กๆนะครับ ทูหรือตออะไรครับ ตอ ตอดูปากนะครับ ตอ ตา นะครับ ลิ้นจะออกมานิดนึงนะครับ ตา แล้วก็ปิด ตา ตอ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ หรือว่า ทู ทู ก็ได้ครับ ลักษณะนี้นะครับ ทู นะครับ แบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้ลิ้นตัดมันจะออกแนวแบบนี้นะครับ ถามว่าแบบนี้ผิดไหมก็ไม่ผิดครับ คือใช้ทั้งสองแบบในการเป่า แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าจะให้การเป่าในแรกๆในการฝึกหัดเนี่ยมีความชัดเจนนะครับ โน้ตแต่ละตัวนี้ชัดเจน ก็ต้องมีการตัดลมโดยใช้ลิ้นแบบนี้นะครับ ต่อ ต่อนะครับ ตัดเล็กๆนะครับ ไม่ใช่แบบกระแทกนะครับ อย่าให้มีลักษณะที่เป็นการกระแทกเสียงนะครับ ให้มีความนุ่มนวลที่สุดครับ นะครับ นี่คือเสียงลานะครับ ต่อไปโน้ตเสียงที่2คือเสียงโดนะครับ เราจะ เปิด เกือบหมดเลยนะครับ เหลือนิ้วชี้ มือบนไว้นิ้วเดียวนะครับ ข้างล่างก็เปิดหมด นิ้วค้ำก็เปิดนะครับ มือล่างเปิด มือบนเปิด เหลือไว้แค่นิ้วชี้ มือบนแค่นั้นเองนะครับ นี่คือเสียงโดนะครับ โดสูงนะครับ โด แล้วถามว่าเราขลุ่ยมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อเราปล่อยมือ เราจะใช้3นิ้วนะครับ ในการประคองขลุ่ย มือที่ใช้ในการประคองขลุ่ยหลักๆนะครับ ก็คือมือล่างนะครับ คือนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเห็นไหมครับ มันจะงัดกันอยู่แบบนี้ครับ ถ้าจับถูกต้องมันจะอยู่เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราก็ใช้นิ้วชี้มาช่วยในการ สร้างสมดุลนะครับ ให้ขลุ่ยมันไม่หล่นลงไปนะครับ ได้นะครับ มันอยู่ได้เห็นไหมครับ นิ้วก้อยนิ้วโป้งมือล่างเป็นหลัก แล้วก็นิ้วชี้มาช่วย ลองฝึกดูนะครับ อันนี้คือเสียงโดนะครับ โดสูงนะครับ ได้2เสียงแล้วนะครับ ลา โด ลา โด นะครับ 2เสียงแล้ว เราจะเป่า 2เสียงนี้สลับกันเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ทำนองนี้ นะครับ คือ ลาโดลาโดลาลาลาในท่องเร็วๆนะครับ อันนี้คือครูท่องเร็วๆ แต่เวลาเป่าจริงๆเราก็ไม่ต้องเป่าเร็วขนาดนี้นะครับ ช้าๆนะครับ สังเกตที่นิ้วนะครับ ลาโด ลา โด ลา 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 นะครับ ต่อไปประโยคที่2ประโยคเพลงประโยคที่2นะครับ เริ่มต้นด้วยการปิด3นิ้วนะครับ นี่คือเสียงซอนนะครับ ซอน ต่อไป ลา ซอน ลา ซอน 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 เป่าแบบนี้นะครับ ประโยคเพลงต่อไปนะครับ เราเริ่มจาก 4 นิ้วนะครับ ก็คือใช้มือบน 3 นิ้ว แล้วก็มือล่างอีก 1 นิ้วนะครับ ปิดแบบนี้นี่คือโน้ตเสียงฟานะครับ เป่าเบาๆนะครับ ประโยคนี้นะครับ ประโยคเพลงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฟาซอนฟาซอนฟาฟาฟาแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับประโยคต่อไปนะครับ ประโยคสุดท้ายของท่อนนี้ครับ ของท่อนหนึ่งของเพลงชวานะครับ เริ่มต้นด้วยเสียงเรนะครับ ก็คือปิด 6 นิ้วเลย มือบน 3 นิ้ว มือล่างอีก 3 นิ้วนะครับ แล้วก็เป่าให้เบานะครับ เบากว่าโน้ตชุดแรกที่เราเป่ามา เบากว่าโน้ตทุกตัวที่เราเป่ามานะครับ ใช้ลมเบาๆนะครับ นี่คือเสียงเรนะครับ เรต่ำนั่นเอง ประโยคนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ โน้ตเลฟาเลฟาเรเรเรนะครับ เรนี้เราจะ ปิด 6 นิ้วใช่ไหมครับ ฟาเราจะ ปิด 4 นิ้ว ก็เท่ากับว่าเราปิด แล้วก็เปิด 2 นิ้วสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่2นิ้วสุดท้าย 2 นิ้วคือนิ้วกลางกับนิ้วนางนี่สลับกันครับ ก็คือจะได้เสียงเรกับเสียงฟานะครับ ครับ คราวนี้เราลองมาฝึกทั้งเพลงนะครับ ช้าๆ ตามครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ วันนี้เราก็ได้มาทบทวนเพลงชวานะครับกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าพวกเราคงจะพอทำได้พอนึกได้แล้วนะครับ ก็อยากให้พวกเราไปฝึกเพิ่มเติม แล้วก็อย่าลืมนะครับ อัดคลิปส่งมาให้ครูดูด้วยนะครับว่าเราเป่าได้ดีขนาดไหน อย่าลืมนะครับไปฝึกกันเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ครูคงจะต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ